เจริญพรท่านทั้งหลาย เห็นขวดน้ำที่ไม่ทราบว่าใครดื่มแล้วก็ทิ้งกันวางไว้ทั่วไปหมด ดื่มก็ดื่มไม่หมด นะซึ่งก็นึกถึงเย็นวันนี้เมื่อเราทุกท่านได้กลับมาจากทำงาน ปัญหาที่แบกอยู่บนบ่า ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องหนักใจ และปัญหาหนักๆเหล่านั้นถ้าเราเข้าบ้าน แล้วก็แบกปัญหานี้ไปนอนกอดปัญหาไว้ แบกรับด้วยใจที่ไม่ปล่อยวางสมองที่ยังคุ้นคิด คิดเสียจนว่ามันเป็นความหนักถึงเป็นหนักสมอง และหลายคนก็บอกว่า ทางออกนี้น่าจะเป็นทางออกที่ ดีด้วยการเอาหัวมุดเข้าไป ปัญหาจะได้จบ ปัญหาไม่น่าจะจบ ถ้าหากว่าเอาหัวใส่เข้าไปข้างในนี้ ไม่ใช่ทางออก แต่นี่เป็นทางเข้ามากกว่า ฉะนั้นการผ่อนคลาย การรู้จักผ่อนเพื่อให้ปัญหา ได้ซึมออกมาเสียบ้าง เมื่อความตึงของชีวิตมันตึงมากเกินไป เราผ่อนไว้ แล้วเราก็ ก่อนจะเข้าบ้าน ก็ฝากปัญหาไว้หน้าบ้าน ฝากปัญหาไว้ นะกับต้นไม้ที่หน้าบ้านก็ได้ นะด้วยความรู้สึกว่า เราได้ผ่อนแล้ว นะเราได้คลายลงแล้ว ได้ผ่อนคลายจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นแล้ว เมื่อน้ำหยดลงมาเรื่อยๆ การผ่อนคลาย อาจจะช่วยทำให้ ชีวิตดีขึ้น และเมื่อตอนเช้าก่อนที่เราจะออกไปทำงาน ตื่นเช้ามา เราก็มาแบกปัญหานี้ต่อไป เพื่อที่จะไปรับผิดชอบหน้าที่เดิม ปัญหาต่างๆที่เราฝากกับต้นไม้ไว้หน้าบ้าน ก็คือเรา ไม่แบกปัญหาเข้าไปบ่นกับลูกกับครอบครัว กับสามีภรรยา ปัญหาเหล่านั้น ถูกวางลงด้วยการรู้จักผ่อนคลาย มีกิจกรรมกวาดบ้าน มีกิจกรรมเล่นกีฬา มีกิจกรรมอะไรที่รู้สึกผ่อนคลาย และฝากไว้กับต้นไม้ที่หน้าบ้านด้วยการรู้สึกปล่อยวาง เชื่อว่า ตื่นเช้าขึ้นมาปัญหาทุกปัญหา มันจะไม่หนักเท่าเดิม มันจะค่อยๆผ่อนคลาย แต่ก็ต้องยอมรับว่าทุกปัญหายังต้องแบกรับกันต่อไปในหน้าที่ที่เราจะต้องแบกกันยันตายของชีวิตทุกคน จึงขอให้กำลังใจสำหรับการได้ฝึกปล่อยวาง ด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิทำกิจกรรมที่ดีเพื่อเป็นประโยชน์กับชีวิตครอบครัว เย็นย่ำค่ำนี้ขอทุกท่านจงโชคดีกับการผ่อนคลายชีวิตเพื่อชีวิตจะได้เบาในวันต่อไป ขอเจริญพร